เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่สบายนิดหน่อยอ่ะ
กินยาหรือยัง
อืม กินยาแล้ว
คือ ผมตั้งใจมาขอโทษนะ ที่เข้าใจผิดเรื่องคุณกับนาย คิดว่าเขาทำลายงานแต่งเราเพราะว่าชอบคุณน่ะ ผมก็เลยโมโหมากอะ
ช่างเถอะ อย่าพูดถึงเขาเลยฉันไม่อยากได้ยิน
ผมขอโทษ แต่ว่า ตอนนี้ผมรู้ความจริงหมดแล้วนะ เรา กลับมาคบกันเหมือนเดิมเถอะนะ
เราเลิกกันเถอะนะ
ผมขอเวลาหน่อยได้ไหม เรายังไม่ต้องกลับมาคบกันเหมือนเดิมก็ได้ แต่ ขอโอกาสให้ผม ได้ลองอีกสักครั้งอะ แล้วถ้ามันไม่ใช่เนี่ย เราค่อยเลิกกัน
ฉันขอโทษนะ แต่ฉันชอบเขาไปแล้ว
เขาทำกับผมขนาดนี้แล้ว คุณยังชอบเขาได้เหรอ
ฉันไม่ขอให้คุณให้อภัยเขา แต่ฉันขอรับผิดแทนเขาได้ไหม
คุณรักเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันรักเขามาก
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด